สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมช่องโคโคเรียกุซับครับทุกคน นี่ก็มารีวิวอีกวันหนึ่งนะครับทุกคน เราเม็ดลง พื้นที่เพาะ ปลูกแล้วนะครับทุกคนนี่ก็ปลูกกินเองง่ายๆนะทุกคนนะ นี่เป็น ผักคะน้านะครับทุกคน นี่ปลูกผักคะน้าไปแล้วนะครับ อากาศก็ยังหนาวๆอยู่นะทุกคนแต่คะน้าไม่เป็นไรนะครับทุกคนอากาศหนาวได้นะครับ นี่ครับปลูกคะน้านะทุกคนนะ นี่วันนี้ก็มาปลูกถั่วถั่วฝักยาวครับทุกคน กำลังจะปลูกถั่วฝักยาวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนี่กำลังจะเคลียร์พื้นที่ ปลูกพริกนะครับทุกคนนะ เราไปดูกันนะครับทางลงจะยากนิดหนึ่งนะทุกคนนะ ทางลงจะชันหน่อยนะครับ นี่เราก็ใส่กล่องนะครับทุกคนใส่กล่อง เพราะอากาศมันเย็นมันจะไม่เกิดนะครับทุกคนเราต้องใส่กล่องไว้อย่างนี้อบก่อนนะทุกคน เราปลูกไปเกือบหมดแล้วเหลือนิดเดียวนะครับ ใส่กล่องใส่น้ำกระดาษทิชชู่ เพาะปลูกก่อนนะครับทุกคน นี่เราจะเห็นว่าข้างๆจะมีน้ำไหลตลอดนะครับทุกคนเป็นน้ำคลองนะครับ ที่รดน้ำ สบายมากนะครับทุกคน นี่เป็นที่ว่างข้างๆโรงงานนะครับทุกคนนี่กำลังจะเคลียร์พื้นที่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับทุกคน
ค่อยกิน
ดินจะสวยมากนะครับ ดินเขาจะชุ่มชื่นตลอดปีนะทุกคน
ไอ้เขานอนด้วยแหละไอ้ค่อยๆกินอ่ะ ไอ้มีนะโอ้โหยักษ์ โอ้ใส่ซ้ำซ้ำได้ผมแล้วแก
อืม
เธอเธอลีลีอยู่ดิ เออ ลงไปให้ลูกดูดูเลย
อืม
เออ นี่ลูกว่านนี่เฮ้ย เจ้าห่วงนี่ผักบุ้งเลยตรงนี้
เอาผักบุ้งกับไอ้ นั่นมาปลูก
ไหนทำแบบรายวันดิ
ทำอะไรประมาณนี้
นี่ไงอะไรวัน
เอออย่างเงี้ย
ไหนทำแบบรับจ้างดิ
โอ้โห
<laughs> เอาไปวันละห้าหมื่นก็พอแล้วอย่างเงี้ย
คนเขาแข็งแรงอยู่ เราไม่แข็งแรง จะปลูกถั่วตรงนี้
จะปลูกถั่วตรงไหนเนี่ย
อืม ถั่วที่เหลือไหมไม่ได้
เออปลูกนี่แหละ
ปลูกให้มันหมด เพาะแล้ว
อากาศจะมัวมัวนิดหนึ่งนะทุกคนนะ อากาศมันเย็นนะครับทุกคน
โอ้มีไส้เดือนด้วยดินสวย
ใส่เบ็ดไหม
ดินสวยเอ๊ะมีใจเดือน
อืม โอ้ยมันมีโตอะไรวะ
เราจะปลูกพริกครับทุกคน ปลูกมะเขือปลูกพริก ถั่วฝักยาวนะครับ
โอ้มีขี้วัวมาใส่
นกที่มือที่มือ อะไรนั่นทำหนู
เสียดายคนนั้นกลับบ้านไปเนาะ
เออ
ไอ้เกลือพี่กูไอ้เกลือนาโดดอ่ะนะ อยู่ป่าหมด
ดินสวยมากเลยอ่ะ
ดินสวย
ดินงามเลยอ่ะปลูก
ดินมันฟู
ดินมันฟู
ดินนี้ปลูกวัวโอ้สุดยอด ค่อย ค่อยรดแล้ว ดินพวกนี้ ฝนตกมา
ดูถั่วให้หน่อยที่มันมีเหลือเยอะไหม
เยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะปลูกถั่วกันครับทุกคน
ให้มันขึ้นฝั่งนี้ ตัดงานกันเดี๋ยว
ครับอย่าลืมติดตามช่องโคโคเรียกุซับครับทุกคน
เออมาขุดมาขุดมั่ง
สวัสดีครับ